Very Scary Man ชายที่แสนจะน่ากลัว หรือบางคนก็เรียกเขาว่า Long Neck เจ้าคอยาว ในระยะนี้จะเห็นได้ว่าในบ้านเมืองของเรารวมถึงหลายๆประเทศ ได้ออกคำสั่งให้มีการกำหนดเวลาในการออกจากบ้าน หรือที่เรียกว่าเคอร์ฟิว ไม่ให้ประชาชนเดินทางในเวลากลางคืน รวมถึงออกคำสั่งให้ปิดกิจการที่ไม่จำเป็นทั้งหมด อย่างเช่น ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร สถานบันเทิง โรงเรียน หรือสถานที่สาธารณะต่างๆ หากมีความจำเป็นต้องออกจากบ้าน ประชาชนจะต้องสวมหน้ากากก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง หากไม่ทำตามจะถือว่าผิดกฎหมายและถูกปรับ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้เกิดความปลอดภัย และเป็นการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลไม่น้อยอยู่เช่นกัน แต่ก็มีประชาชนบางส่วน เริ่มที่จะพูดถึงข่าวลือที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับกรณีนี้คือ ดูเหมือนรัฐบาลกำลังพยายามปกปิดข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่ อย่างเช่น มีการตั้งงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อซื้อเรือดำน้ำและอาวุธทางการอาหาร มากกว่าที่จะซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชน ทำให้เกิดความสงสัยและตั้งข้อสังเกตว่าจะเอาอาวุธเหล่านั้นมาสู้กับอะไร พฤติกรรมเหล่านี้กำลังถูกตั้งข้อสังเกต และปรากฏข่าวลือว่าสาเหตุที่รัฐบาลต้องออกกฎระเบียบเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพียงเพื่อปกปิดสถานการณ์แท้จริง เพื่อไม่ให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนก จากภัยร้ายบางอย่างที่กำลังคืบคลานเข้ามา ก่อนหน้านี้ เทรเวอร์เฮนเดอร์สัน ได้พยายามออกมาแจ้งเตือนถึงภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว เมื่อวันที่ สี่ เมษายนปีที่แล้ว เขาได้โพสต์ภาพสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวหนึ่ง บนอินสตาแกรมของเขา เป็นร่างของปีศาจที่มีลำตัวเป็นสีชมพูแดง เต็มไปด้วยเส้นเอ็น และกล้ามเนื้อปูดโปน หัวของมันมีลักษณะกลมรี ไม่มีเส้นผมสักเส้น และปราศจากใบหู มีส่วนลำคอที่เล็กและยาวเหยียด ผิดจากสิ่งมีชีวิตทั่วไป เมื่อประกอบกับผิวที่มันวาว เหมือนมีเมือกใสๆเคลือบ ทำให้รูปพรรณสันฐานของมันเหมือนกับลูกโป่ง แต่เมื่อดูใกล้ๆ มันไม่ได้เรียบเกลี้ยง เหมือนลูกโป่งอย่างที่คิด มันขรุขระและเต็มไปด้วยความหยาบ และมีรอยนูนของเส้นเลือดเต็มไปหมด ดวงตาของมันสีดำกลมและลึกกลวง เข้าไปข้างในกะโหลกศีรษะ แต่มีประกายแววตาสีขาวสะท้อนออกมา จมูกของมันไม่มีสันนูน มีเพียงสองรูจมูก ที่ติดเรียบอยู่กับใบหน้า และมีลักษณะบิดเบี้ยวไม่สมส่วน ปากของมันมีความเด่นยิ่งกว่าอวัยวะอื่นใดบนใบหน้า รอยฉีกยิ้มเต็มใบหน้านั้นลึกกวงเป็นโพรงเข้าไป ไม่มีฟันไม่มีลิ้น หรืออวัยวะอื่นใดในช่องปากนั้น มันยิ้มกว้าง เหมือนกับใครเอาปากกาสีดำไปขีดไว้บนลูกโป่ง ในบางมุม ใบหน้าที่ยิ้มแย้มนั้น ก็ดูเหมือนจะมีความเป็นมิตรและน่ารัก แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันแฝงไปด้วยความลึกลับบางอย่างที่ไม่น่าไว้ใจ และดูน่าขนลุก ในเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนั้น วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งที่ชื่อ เดวิด โรมิโล ได้นำภาพของเขามาโพสต์ลงในสื่อออนไลน์ ซึ่งทำให้เกิดความประหลาดใจอย่างมาก เมื่อเขาแสดงให้เห็นว่า Very Scary Man ที่หลายๆคนหวาดกลัวนั้น ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด เขาสามารถยืนถ่ายภาพโอบไหล่คู่กับสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนั้นได้อย่างสนิทสนม ราวกับว่าเขากับมันเป็นเพื่อนรักกัน ร่างของ Very Scary Man นั้นกำลังยืนอยู่ในห้องนอนกับเขา แถมยังชูสองนิ้ว ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับเขาอย่างกลมกลืน ลำตัวของมันผอมแห้ง เหมือนเศษเนื้อติดกับกระดูก นิ้วมือยาวและแหลมกว่าคนปกติ แขนขาเก้งก้าง บอบบาง แต่ดูแล้วน่าจะแข็งแรง หลังจากภาพนี้เผยแพร่ออกไป ผู้คนบนโลกออนไลน์ต่างก็ช่วยกันตั้งข้อสังเกตว่า สาเหตุที่ชายคนนั้นสามารถใกล้ชิดและอยู่ร่วมกับ Very Scary Man ได้โดยไม่เป็นอันตรายนั้น น่าจะเป็นเพราะว่าเขาสวมแมสหรือหน้ากากผ้าปกปิดปากของเขาเอาไว้นั่นเอง มีผู้ให้ข้อมูลอีกว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีอารมณ์สองขั้ว ในยามปกติมันจะเป็นมิตร ไม่มีพิษมีภัย ชอบใกล้ชิดกับคน และเล่นสนุกสนานได้อย่างกับเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีที่สุดคนหนึ่ง แต่เมื่อใดก็ตามที่มันเห็นฟันของมนุษย์ เมื่อนั้นอารมณ์ของมันจะเปลี่ยนเป็นบ้าคลั่ง อย่างรุนแรงสุดขั้วขึ้นมาทันที มันจะเปลี่ยนเป็นอสุรกายที่ร้ายกาจต่างจากเดิม ราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตคนละตัว ปีศาจร้ายกระหายเลือดใดๆ ที่ว่ามีพฤติกรรมโหดร้ายรุนแรงที่เรารู้จัก ยังไม่เท่ากับความป่าเถื่อนของเจ้าตัวประหลาดตัวนี้ เมื่อมันเห็นคนยิ้ม พูด หัวเราะ หรือเพียงแค่อ้าปาก โชว์ให้เห็นฟันเท่านั้น มันก็จะทำการจู่โจมสังหารคนคนนั้นทันที ด้วยการกระทำที่สุดแล้วแต่มันจะคิดได้ในตอนนั้น ไม่มีรูปแบบที่แน่นอน แล้วแต่อารมณ์บ้าคลั่งของมันจะพาไป มันทั้งทุบตี ร่างเหยื่อให้แหลกเหลว หรืออาจใช้กรงเล็บแหลมยาวของมัน ฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆ หรือแม้กระทั่งใช้อาวุธ หรือหากมีวัตถุใดๆใกล้มือ มันก็จะคว้าเอามาใช้ทำร้ายมนุษย์คนนั้นได้อย่างไม่เลือก ไม่มีใครทราบที่มาที่ไปแน่ชัดว่าทำไมมันถึงเกลียดการเห็นฟันของมนุษย์ บางก็ว่าตัวมันเองเคยเป็นมนุษย์มาก่อน และติดเชื้อไวรัสบางอย่าง ทำให้ร่างกายของมันเปลี่ยนแปลงไป เมื่อติดเชื้อใหม่ๆ ฟันของมันหลุดร่วงจนหมดปาก และมันถูกคนล้อเลียนบูลลี่ ว่าเป็นคนฟันหลอ ทำให้มันโกรธแค้นฝังใจ เมื่อร่างกายของมันกลายสภาพอย่างเต็มตัว มันจึงผูกจิตอาฆาต จดจำเข้าไปในจิตใต้สำนึก เมื่อมันเห็นฟันมนุษย์ มันจึงรู้สึกอิจฉา หรือรู้สึกเหมือนถูกมนุษย์คนนั้นล้อเลียน เหยียดหยาม จึงต้องสังหารเพื่อเป็นการล้างแค้น แต่ในขณะเดียวกัน หากไม่เห็นฟันของมนุษย์คนนั้น สัญชาตญาณความเป็นคนของมันก็ยังคงปกติ และไม่ได้รู้สึกอะไร สามารถเป็นมิตรได้กับทุกคน และนี่คือที่มาของข่าวลือที่หลายคนกล่าวว่า อาจเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่รัฐบาลประกาศให้ประชาชนปิดปาก หากไม่จำเป็น ห้ามพูด ห้ามกินในที่สาธารณะ และต้องสวมหน้ากากปิดปากเอาไว้ตลอดเวลานั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของ Very Scary Man ชายที่แสนจะน่ากลัว เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยและเท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย